สวัสดีครับผมมิสเตอร์ BBboy จาก BBboyAir Airbrush นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว แอร์บรัช Eldgos AB600 Airbrush Aluminum Body รุ่นแรกของ Eldgos นะครับ เป็นตอนที่ 2 นะ จากที่ตอนแรกนะครับผมได้รีวิวตัวอุปกรณ์แล้วก็ ฟังก์ชันการใช้งานของ แอร์บรัช ชนิดนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานจริงนะครับ เราจะได้เห็นกันว่า Eldgos พ่นรีดเป็นอย่างไรพ่นสี เป็นอย่างไรละอองสีเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันได้ที่คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นผมเอาสีสำหรับ พ่นรีดลอง test ดูก่อนนะครับ ตัวนี้คือ Eldgos AB 600 รุ่นหัว 0.3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 0.3 เนี่ยพ่นรีดออกมาได้ประมาณไหนนะครับ นะครับ อันนี้คือเส้นพ่นสำหรับงานรีดนะครับ ก็ เล็กสุดก็ได้ประมาณ 0.5 ถึง 0.6 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ ครับ ส่วนเส้นกว้างสุดมาดูเส้นกว้างสุดกันนะครับ เส้นกว้างสุดก็ได้ประมาณ 3 เซนครับ ก็มาตรฐาน แอร์บรัช หัว 0.3 ทั่วไปนะครับ ได้ราวๆนี้นะครับ แล้วก็ เนื่องจากผมเคยบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า แอร์บรัช ตัวนี้เป็น แอร์บรัช High Flow นะครับ ฉะนั้นลมที่ใช้จึงใช้ได้เบามากนะครับเรามาดูกันว่าลมที่ผมใช้พ่นเป็นค่าลมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ค่าลมก็อยู่เพียงแค่ 0.1 MPa เท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าเป็นหน่วย PSI ก็แค่ 15 PSI นะครับ ก็สามารถใช้พ่นรีดแล้วก็พ่น แบบมาตรฐานทั่วไปเนี่ยครับได้แล้วนะครับ เรื่องงานพ่น เดี๋ยวเราก็ลองมาทำเส้นเฟดดูนะครับ ว่าแอร์บัสตัวนี้ทำเส้นเฟดเป็นยังไงบ้าง ไกลอาจจะต้อง เฟดลากยาวหน่อยหนึ่งนะ ตามสไตล์ครับ ถ้าให้เฟด แม่นๆเจ๋งๆก็คงต้องแอร์บัสตัวละ 3-4 พันนู่นนะครับ ตัวนี้ทำได้ในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ กับการใช้งานทั่วๆไปอย่างที่เคยบอกไว้ในตอนแรกนะครับ หลังจากที่ได้ลองตัว 0.3 ไปแล้ว ทีนี้ก็จะมาลองตัว 0.5 บ้างนะครับ 0.5 ก็จะให้กรวยสีขนาด 15 มิลลิลิตรมาเลยนะครับ แต่ถ้าอยากได้เล็กกว่านี้อันนี้ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเอานะครับเดี๋ยวผมมาลองเส้นรีดของตัว 0.5 ดูนะครับ ว่าได้ประมาณเส้นไหน เส้นรีดก็ ประมาณนะครับ1มิล นะครับก็มาตรฐานของ แอร์บรัช หัว 0.5 นะครับ เส้นรีดก็ประมาณ 0.8 ถึง 1 มิลนี่แหละครับ ต่อมาเดี๋ยวผมลองพ่นกว้างสุดให้ดูนะ โอ้โหกว้างจริงๆนะครับ รวมๆ7เซน นะครับ ก็6กว่าเกือบ7เซนนะครับก็พ่นถมพ่น พื้นที่กว้างๆได้สบายนะครับเนี่ยเราก็สีออกค่อนข้างหนาตามสไตล์แอร์บรัช 0.5 อันนี้ก็ลมอยู่ที่ราวๆ1บาร์เองนะครับ สีก็เลยออกจะดูว่าเม็ดหยาบไปหน่อยถ้าลูกค้าอยากให้สีเม็ดละเอียดกว่านี้ก็ต้องปรับลมขึ้นไปเป็นประมาณ 1.5 ถึง 2 บาร์นะครับแต่จริงๆไม่น่าจะถึง2หรอกประมาณ 1.5 นะครับ เดี๋ยวผมลอง พ่นรีด ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเส้นพ่น คมใช้ได้แค่ไหนนะครับ พ่นเก็บ รายละเอียดภายในนะครับไลท์ขอบภายใน นะครับทำได้ไม่เร็วไกลก็ อาจจะมีระยะดึงที่ไกลไปนิดนึงแต่ก็ยังนุ่มเบาอยู่นะครับใช้งานได้ ตามฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวลอง fade เส้นให้ดูนะครับซึ่งจริงๆ แอร์บรัช 0.5 เนี่ยการ fade เส้นแทบจะไม่มีความจำเป็นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเพราะว่าแอร์บรัชชนิดนี้ไม่ได้ออกแบบมาเอาไว้ให้วาดรูปครับออกแบบมาให้ทำโมเดลพ่นสีทั่วไปซะมากแต่เดี๋ยวจะลอง fade เส้นให้ดูเล่นๆแล้วกันนะครับก็ เส้น fade ก็ทำได้โอเคนะครับอาจจะ อย่างที่บอกไกลมันจะเร็วไปสักหน่อยนะครับเส้น fade ก็จะปลายอาจจะ ไม่ smooth เท่ากับพวกแอร์บัสแพงๆ แต่ถ้าใช้งานปกติพื้นฐานแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัว แอร์บรัช Eldgos AB600 กับตัวสี primer ของ Vallejo นะครับว่า พ่นออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะผสมกับตัวทินเนอร์สูตรน้ำ TA1 ของซีต้านะครับ ลองกันเลยนะครับ เหมือนเดิมลมปรับไว้อันนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะลมก็เป็น 1.5 นะครับ ก็ใส่ทินเนอร์ไปสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องมากเพราะว่าแอร์บัสหัวค่อนข้างโตอยู่แล้วเนาะพ่นนิดนึงก็พ่นได้นะครับ โอเค มาลองพ่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพ่นเผื่อๆไว้เลยสัก 2-3 อันนะครับ เพราะว่า ยังไงเดี๋ยวต้องมีพ่น สีจริง โชว์อีกทีนะครับ วันนี้รอบแรกก่อนเนาะ เรียบร้อยนะครับ หลังจากแห้งสนิทแล้วกับตัว ไพรเมอร์ของ Vallejo นะครับพ่นโดย แอร์บรัช Eldgos ตัว AB 600 60.5 นะครับ เป็นไงเอ่ย เนื้องาน เรียบเนียนเนียบเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมพ่นรองพื้นให้ดูไปแล้ว เรามาดูสีจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพ่นทดสอบโดยใช้ตัว Vallejo Model Color ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนื้อสีตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้เป็นการทา แต่เราจะลองเอาสีทามาพ่นกันนะครับ แน่นอน แอร์บรัช 60.5 พ่นสีทาหลายๆตัวได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ ผมจะลองพ่นให้ดูนะ เห็นไหม สบายนะครับ สีออกเนียน ไม่ตันนะครับพ่นได้สบายเลย ส่งสีได้หนาแล้วก็ไม่ตัน ทีนี้ลูกค้าชอบถามผมบ่อยมากว่าใช้บัตร 0.5 เนี่ย ผมจะพ่น pre-shade ได้ไหม พ่นไร้ขอบเนี่ยมันจะพ่นได้หรือเปล่า หัวแอร์บัสจะโตเกินไปไหม ผมไม่ตอบ แต่เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ ถ้าใจไม่ถึงล็อกไกได้นะครับ ล็อกไกเอานะ หมุนล็อกไกตรงนี้ สมมุติในกรณีที่ ใจไม่ถึงนะ กลัวว่าจะพ่นแล้วเบรกไม่อยู่ นะครับล็อกไก แน่นอน AB 600 มีฟังก์ชันการล็อกไกนะครับเราล็อกดูก่อนนะ โอเค ได้ละ นี่ พีเฉดด้วยสีทาด้วยนะ แล้วถ้าเอาสีพ่นโดยตรงจะเป็นยังไง ครับเนี่ยผมไล่หนาๆให้ดู ส่วนฝั่งนี้บางๆเนาะ เห็นไหมครับ ทำได้สบายมากนะ ฉะนั้นบางคนที่กลัวว่าเฮ้ยผมจะพ่น pre-shade ไม่ได้ เพราะว่าแอร์บัสมันจะหัวโตเกินเดี๋ยวผมลองพ่นจริงๆให้ดูนี่ผมตั้งใจพ่นให้มันหนาไปนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวผมจะลองพ่นบางๆให้ดูอีกชิ้นนึงนะ คราวนี้แบบ pre-shade ของจริงละ เห็นไหมครับ มันก็ทำได้นะครับ มันอยู่ที่ คุณอยากจะทำมันหรือเปล่า <laughs> นะครับ คราว นี้เราจะมาลองกับพระราชาสีพ่นของ Airbrush โดยตรงเลยนะครับ นั่นคือตัว ClearTech นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าสีอะคริลิกสำหรับงาน Airbrush ที่ใช้กับ Airbrush โดยตรง และพ่นโดย Airbrush หัว 0.5 จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชิ้นนี้แห้ง เดี๋ยวผมพ่นปีเชดขำๆให้ดูนะ เห็นไหมครับ พ่นได้ ถ้าตั้งใจฝึกก็พ่นได้ เดี๋ยวพ่น เต็มๆไปเลย จบกันไปแล้วนะครับกับการทดสอบการพ่นสีสูตรน้ำทั้ง 2 ตัวกับ แอร์บรัช Eldgos ตัว AB600 นะครับ สังเกตว่าเนื้องานก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เรียบเนียนอยู่ในขั้นใช้งานได้โอเคมากนะครับ ก็สรุปง่ายๆกับ Airbrush แบรนด์นี้นะครับสำหรับผู้ที่ซีเรียสเรื่องงาน Airbrush ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่อยากได้ Airbrush คุณภาพต่ำอย่างพวก Airbrush ของจีนแดง หรืองบก็ยังไม่ถึงพอที่จะซื้อ Airbrush ระดับสูงอย่าง Sparmax หรือ Avatar นะครับ ตัว Eldgos AB 600 ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ กับการใช้งานทั่วไปงานโมเดล งานหมวกกันน็อกพื้นฐานนะครับ ยังไม่ถึงขั้น fine art แล้วก็พวกงานเหยื่อปลอมนะครับ ผมเชื่อเลยว่าศักยภาพของ Eldgos ใช้ได้สบายนะครับ ส่วนทำไมผมถึงไม่รีวิวสีแลกเกอร์ เพราะว่าสีแลกเกอร์พ่นดีกับสีอะคริลิกมากนะครับ สีอะคริลิกยังพ่นได้ดีขนาดนี้ สีแลกเกอร์ไม่ต้องพูดถึงดีมากอยู่แล้วนะครับ ผมมิสเตอร์บีบอยจากร้าน Airbrush B-Boy ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ นึกถึงผลิตภัณฑ์ของ Eldgos ประเทศไต้หวันนะครับ นึกถึงร้าน B-Boy ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Eldgos ที่รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการครับ